มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิมคลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันชนิดนะคะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ฮานอยนะคะวันเมื่อรอบที่ผ่านมาเราไม่ได้ลงนะแต่เราลงหน้าเพจนะคะเราไม่ได้ลงใน YouTube นะแต่ว่าเราลงหน้าเพจนะทุกคน มาฮานอย 1,300นะคะ เจาะเลยนะคะ มันเป็นการเชียร์ที่แบบ เชียร์หาตำรวจครับผม <laughs> 1402นะคะ แล้วก็24จบเลย เด่น วิน <coughs> พรุ่งนี้ศูนย์แบบชนกันแบบโอ้โหตึงตังตึงตัง ฟัน3นะคะฟัน3ฟัน3
ไม่ขึ้นที่ขาย
อิ่มมากเหรอ
ไม่ดึงรถไม่ขึ้นนะดิเกือบร่วง
เด่น0กับ4นะคะทุกคนอันนี้วิน ประมาณนี้นะ นี่นะคะ วิ่งรูด3กับ0นะคะ วิ่งรูด3กับ0 3ถ้าเจาะตามตัวนะคะ3ก็32 36 39 0ก็03 06 09นะคะ นี่เด่น04 0ก็03 06 09 4ก็40 43 47นะคะประมาณนี้อันนี้วินให้แล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ค่ะ มาคือมาทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ